สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Guide Poo อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป อี พี ที่สามนะคะ ของทริปเกาะยาวใหญ่นะทุกคน ก็วันนี้เราจะไปตะลุยรอบๆเกาะกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะไปที่ไหนบ้างติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะคะ ที่เข้ามาชมกันนะ ก็ขอบพระคุณมากค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันค่ะ
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่หน้าป้อมยามของโรงแรมนะคะ เพื่อที่จะไปท่าเรือเขาชื่อท่าเรืออะไรคะบัง
ท่าเรือช่องลาดครับ
ท่าเรือช่องลาดนะคะ
ท่าเรือช่องลาดที่ว่าเรือข้ามฟากไปเกาะยาวน้อยด้วยอยู่ตรงนั้นเลยครับมีท่าเลนก็ออกจากตรงนั้น
อ๋อ อืม
ถ้าก่อนโควิดก็ไปลีเป๊ะไปลังกาวีไปเกาะพีพีไปลันตา
อ๋อ ไปหลายที่
ครับไปลันตาไป
เกาะหัวใจนี่มันเหมือนระนองเลยเนาะ
เนี่ยเห็นไหม
โอ้ยมันเป็นหัวใจจริงๆด้วย นี่ค่ะทุกคน
นะละเรือบางลำเรือบางลำจะไม่จะจะไม่
ไม่รู้แต่บังรู้คนเดียว
ไม่รู้ มันก็พอหลาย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 คนเหมือนกัน
<laughs> โอเค โอเค <laughs> ไม่บริษัทนี้รู้คนเดียว
อันนี้ถ้าถ้าขายถ้า ถ้าขายทัวร์นี่ถ้าขายลูกค้าไปนี่ต้องบอกตัวส่วนตัวผมจะไม่ขึ้นป้ายเพราะขึ้นป้ายเดี๋ยวคนอื่น
เออเลียนแบบเลียนแบบเออ
ที่ เลียนแบบครับครับครับ ที่ออฟฟิศผมอ่ะออฟฟิศผมผมอยู่ที่หาดหินกอง
อ่าเพราะเราซื้อสัมปทานหัวใจไว้แล้ว
<laughs>
ไงบางเหลืออะไร
<laughs> ราคาบางบอกเหลือร้อยเดียว
เออ
กำไรเหลือร้อยเดียว
อันนี้ทริปนี้ใช่ไหมหรือว่าไปเกาะห้อง
อ่าทริปนี้ทริปนี้กำไรเหลือร้อยเดียว
อ๋อ ครับเพราะว่ารถรถผมต้องจ่ายให้หลานแล้วก็เรือแล้วก็ซื้อของ
<laughs> อ๋อ อ่า
หลานหลาน
อะไรไป
อ่า
หลานกำไรพันหนึ่ง
ร้านกำไรพันหนึ่งบังเหลือร้อยเดียว
ครับหลานเอ่อ ค่ารถเพราะค่ารถธรรมดานี่ไปกลับเนี่ยพันหนึ่ง
อ๋อแต่ทัวร์นี้ดีนะคะ บอกรวมทุกอย่างรวมค่ากุ้งมังกรเจ็ดสีด้วย
เอากระกุ้งมังกรเจ็ดสีนี่
ใช่ไหม
รวมดูรวมดูแต่ไม่
รวมดูดู
แล้วเออเออลองดูลองดู
รวมกิน ดูฟรี
บาง
อ่า
เออ
ไหลไม่ได้ว่ารวมดู
ดู
เออ
ดูเฉย
ดูนะ
เออรวม
ไม่
ดูเฉย
ดู
มันมีอยู่สองแบบนะมันมีกุ้งเจ็ดสีกับกุ้งธรรมดา
แล้วต้องกุ้งเจ็ดสีสิบัง
อ่าถ้า อ่าถ้า คือคือเธอเธอถ้าเราจะซื้อกุ้งธรรมดาธรรมดานี่ถูกกว่าถ้าเจ็ดสีแพงกว่ามันเหมือนกับคนนั่นแหละมันมีพวกไฮโซกับโลโซอ่ะ
อืม ค่ะ เออ แล้วแล้วโลโซอย่างเราต้องกินอะไร
แต่ แต่แต่จริงๆแล้วลิ้นผมเหมือนกันหมด <laughs> อันไหนที่ถูกดีที่สุดของผม
เออ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่แหลมหาดนะทุกคน ก็เป็นจุดที่ถ่ายหนังอะเนาะ บริเวณแหลมหาด
แหลมหาดนี่ถ้าเป็นช่วงเวลาน้ำลงนะคะ เราก็จะเห็นแบบสันทราย ก็จะคล้ายๆทะเลแหวกนี่แหละค่ะ แต่ก็ต้องดูน้ำขึ้นน้ำลงด้วยนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือช่องหลาดนะคะทุกคนก็อยู่เอ่อหัวหัวเกาะนะ แล้วตอนนี้นะคะเรากำลังจะลงเรือหางยาวไปที่ กระชังมังกร อ่าเป็นแบบนี้ ไปค่ะ
เนี่ยเกาะยาวน้อยท่าเรือมานอกท่าเรือไปภูเก็ต อันนี้เรือลำนี้จะไปเข้าที่ท่าท่าด่านพังงา มันจะผ่านเขาพิงกันผ่านอันนั้นไปหมดแต่ว่าช่วงนี้ไม่หยุด
อ๋อ
เนี่ยเขาพิงกันที่ว่าที่เขาที่เรามองเห็นน่ะเชือกเขาตะปูที่ว่า
อ่าอ่า
เลยหลังนั้นไปหน่อย
อ๋อ
เลยหลังนั้นไปหน่อย ถ้าเราเราไปเรือหางยาวแบบนี้ประมาณสี่สิบห้านาที
อืม
นี่ถ้าไปเรือถ้าไปเขาตะปูผมจะใช้เรือนี้นี่ในที่มันของผม
อ่า
แบบนี้ ยากอะไรลำบาก
อ๋อคือจะทำเป็นกลุ่มก็จะอยู่กระจุกกระจุกกัน
ครับ ครับอยู่เป็นกลุ่มอยู่เป็นกลุ่มแล้วก็มีหน่วยญาติอะไรด้วยไง
นี่นะคะทุกคน
นี่ตรงนี้ ก่อนโควิดนี่เด็กมาเต็มตัวทั้งวันแหละ แต่กินสดๆแบบนี้ผมไม่เคยเห็นสองอย่างส่วนมากผมซื้อไปทำที่
<laughs>
ไม่ซาซิมิส่วนมากจะเป็นปูกุ้งไงนี่ปลาหมึกไงปลาหมึกแล้วก็กุ้ง
อ่า
กับปลา เนี่ยอย่าง
อ่าเราถึงที่กระชังแล้วนะทุกคน
คืนนี้เขาก็มีทริปพรุ่งนี้มาเพื่อนผมเขาพาแขกไป ไปตกปลาหมึกแล้วกินกินซาซิมิเหมือนกัน
โอ้อยากกินเหมือนกันเลยอ่ะปลาหมึกซาชิมิอ่ะ
ปลาหมึกซาซิมิ
แต่ตรงนี้ไม่มีเนาะ
ตรงนี้ไม่มี
อะไรอ่ะ swimming เหรอ
ปลา ปลากระพงนะ
ปลากระพง
กระพงก็มีปลาขาวก็มี
เดี๋ยวเต้งบอก ถ่ายหน่อย โอ้โห โอ้โหเนี่ยกำลังช้อนสดๆเลย
อ๋อนี่เขากำลังเอาขึ้น อันนี้กระพงขาว
กำลังเอาขึ้น
ไอ้นั่นฉลาม shark
อ๋อช้างนะ baby shark ปะ
ฉลาม หนู shark red red shark ฉลามหนูไอ้นู่น cobia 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 ช่อนทะเล
อ๋อเห็นละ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 
ช่อนทะเล
โอ้โห พวกนี้นี่คือส่งร้านอาหารเหรอคะหรือว่าส่งตลาด
เอ๊ะ กลุ่มที่เขาดีกินเรื่องว่ามัน นี่กลุ่มที่อยู่ตรงนี้เนาะเนี่ยคุยคุยกับบังเจ้าของ ผมไม่ผมไม่ทราบอะไรเลยเนี่ยคุยกับแกได้
อ๋อนี่ไงเตงว้าวนั่นปลาอะไรอ่ะเขียวๆอ๋อที่มันจะพองๆใช่ไหม
ไอ้นั่นไอ้นั่นปลาปลาปลากระเป้า ปลาเป้าไม่มีตังค์
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีตังค์ไงเป้านี่
อ้าวเป้านี่ไม่มีตังค์เหรอ
ระวังนะ ระวังระวังครับ
อันนี้เราซื้อมาเลี้ยงได้ไง
ตอนนี้ ครับซื้อมาเลี้ยงครับ
อ๋อขายขายไงจ้าช่วงนี้อ่ะบัง
สองพันห้า
สองพันห้าลดได้เท่าไหร่นี่
โอ้ยลดไม่ได้เลยซื้อมาสองพันมาเลี้ยง
เอาเหรอซื้อมาสองพันต้องขายพันแปดจะได้กำไร
โควิดก่อนโควิดสามพันกว่า
สองพันห้าตัวหนึ่งนี่ประมาณกี่ขีดคะน่ะ
ประมาณเจ็ดขีด
เจ็ดขีดเอาให้ตัวหนึ่ง
ไม่เอาอย่างนู้นสักตัวกิโลมันถูกไหม
อันไหนจ๊ะ
นี่นี่กิโล
หนูเอากุ้งมังกรเจ็ดสีนะ
ที่ไม่ใช่เจ็ดสีนี่
อ้าวเจ็ดสีดิ
ไม่เอาเจ็ดสีก็ได้
แต่เขาบอกว่าที่ไม่ใช่เจ็ดสีมันจะถูก
นี่ทุกคน
จะลงจะจะลง
หน่อย
อ๋อ
ตัวไหม
ถ้าถ้าไม่ใช่เจ็ดสีอันนี้เขาเรียกว่าพันอะไรนะคะ
นี่ เขาเรียกกุ้งเลน
เออเออใช่ใช่กุ้งมังกรเลนอันนี้โลเท่าไหร่จ๊ะ
โลพันห้าเอง
พันห้า
สักตัวไหมเจ็ดสีสักตัวได้สองตัว
โอ้ไม่ไหว
ไม่ไม่ไหวเนาะเดี๋ยวลองเอาตัวหนึ่งก่อนถ้าไม่อิ่มแล้วเดี๋ยวเพิ่ม
อ๋อได้ เอาตัวไหนเลือกเอาเอง
เลือกเอาเองเลยนะทุกคน เลือกเลือกจากกระชังเลย
ตัวใหญ่หน่อยแล้วเอาตัวใหญ่ไปเลย
เอาตัวใหญ่มาตัวใหญ่
เนี่ยยังก็เจ็ดขีดนั่นแหละ
สองคน
เจ็ดแปดขีดอันไหนใหญ่สุด
เดี๋ยวถ้าเจ็บ
ทุกคนนี่นะคะกุ้งมังกรเจ็ดสีนะเรามาเลือกจากที่กระชังได้เลยนะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่ถ้ามันช่วงพีคๆนี่มันจะแพงประมาณเดือนไหนคะหรือว่าไง ราคา อุ้ยทุกคนดู
ช่วง ช่วงปกติธรรมดาเมื่อก่อนโควิด ถ้าคืออะไรวะเรื่องก่อนโควิด
ลูก
ฮะ
เอาจับสองยาแค่
จับสองตัวเลยใช่ไหม มันจะดิ้นไหนตัวนี้มันดิ้นเก่ง
อันนี้อันนี้เป็นกุ้งมังกรเจ็ดสีอันนี้
ทุกคน
อันนี้ก็เรียกอะไร
ดิ้นแบบปวดมือ
กุ้งเลน
กุ้งเลนนี่กุ้งมังกรมังกรเลนมังกรเจ็ดสี
เลยโอ้ ยกุ้งเลน มังกรเลน มังกรเจ็ดสี
ไม่ใช่มังคือ
อ่ะค่ะพี่ โอ้โหอันนี้ อันนี้ขึ้นขึ้นเรือแล้วนะคะเตรียมไปไหนเนี่ย
ภูเก็ต
อ๋อนี่ไปภูเก็ตนะคะ อันอันนี้ปลากระพงเหรอพี่ นี่ทุกคน
อ๋อนี่ก็มี
กระพงแยกไซส์แล้ว
ปลาเก๋าไม่มีเนาะ เก๋าก็มีครับเก๋าก็มีปลาเก๋านี่ทอดกระเทียมพริกไทย
โอ้โห
ย่างพริก แบบสดๆอย่างนี้เนี่ยคนจีนที่ชอบเพราะว่ามันแพงเพราะอะไรที่ร้านอาหารนะ
สดๆเลย
แบบเป็นๆอย่างนี้เลยสดๆเอาใส่กระทะเลย ทำราคาคนจีนชอบ
<laughs> ของเรามาชั่งเลยนะว่า น้ำหนักเท่าไหร่ กี่ขีด
เจ็ดขีด
ได้มาโตกระตู้เจ็ดขีดคนคนเลี้ยงรู้อะไรเขาเรียกปลามง
เจ็ดขีด เจ็ดขีด
อันนี้พริกเนียงอันนี้หากินยากนี่พริกเนียงนี่
โอ้
แกงส้มอย่างนี้มันอย่างเงี้ยมันลอยเลยเออมันมัน
<laughs> นี่นี่บังนึกถึงแต่เมนูอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ครับพอ
อ่า
เออ
โอ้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 
ของหากินยากกันเนี่ยของหากินยากกันปลามงนะ
โอ้โห
เออ
โอ้โห
เออ
โอ้โหโอ้โห
อย่างพวกนี้อย่างพวกนี้มันหากินไม่ยาก
ไอ้พวกนี้เลี้ยงมันเอาไปเอาไปขายเหรอคะหรือว่าเอาไปส่ง
ถ้าใครซื้อก็ขายไป
ถ้าใครซื้อเขาก็ขาย
อ๋อ
ก็ได้มามาเลี้ยงไว้
บางทีก็ร้านอาหารอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้โห
ถ้าก่อนโควิดนี้เขามาใช้
ไอ้นี่ฉลามหนู
ซื้อเยอะ
โอ้โห
นี่ปลาแบบนี้ไม่ต้องส่งขึ้นภูเก็ตหรอก ถ้าส่งตามร้านอาหารแถวนี้ก็ไม่พอ
เนาะก็ขายได้เนาะ
ครับแต่ว่าพอพอโควิดมานี่ร้านอาหารปิด
อ๋อเราก็เลยต้องส่งไปภูเก็ต
ปลาก็ต้องส่งครับต้องส่งภูเก็ตเพราะว่าที่นู้นมันตลาดมันมันกว้างกว่า
ไม่ต้องเฝ้ามันไม่หายเหรอฮะ
นั่นแหละ ว่านั้นแหละแต่กินกุ้งเล่นไปเนี่ย
ล็อบสเตอร์ไอ้กุ้งมังกรเราจะไม่หายเหรอ
ไม่หาย
อันนี้คือด้านในนะคะมากินนอนบางโอกาสทำกับข้าวในนี้
ครับ ได้ได้เลย
อ๋อ นี่นะทุกคน ก็มีเครื่องครัว อยู่ที่แพนะ กลางคืนไม่หาย ดู
มีหลายแบบมีหลายยี่ห้อเป็นรู้สึกว่าเป็นยี่สิบ
ดูหน้ามัน
ไม่ตัวนึงไงวะ
สามสิบชนิด
ดูหน้ามัน ถูกใจฉันฉันต้องการ มากระชังมังกรนี่แหละรอบเนี้ย โอเค
ต้องการมา
ต้องการมาชิม ถอดรองเท้านะคะทุกคน คล้ายๆกับที่ เนี่ยทุกคน เราจะต้องถอดรองเท้านะคะแล้วก็เดินเท้าเปล่านะเข้ามาที่ห้องอาหาร เหมือนกับที่โรงแรมสันธยาเนาะ นี่ บรรยากาศดีมาก นี่นะคะโต๊ะจองของเราโอ้โหบรรยากาศแบบ โอ้ยมีความสุข เออ
ความสมบูรณ์ของมันก็ใช้ปกตินะก็ใส่น้อยๆหน่อยสไปซ์
อ่ะ
ใส่น้อยๆก็ได้
อันนี้คือเลือดของกุ้ง
มังกรครับ
กุ้งมังกรก็คือใส่เข้าไปในในช็อตนี้ใช่ไหมคะ
อ่าครับตักก่อนแล้วก็ใส่โซดาหรือว่าสไปซ์ก็ได้
อ๋อ
ถ้าชอบหวานก็ใส่สไปซ์มากหน่อย
ค่ะ
ไม่ใส่ที่จะตัวใหญ่ก็ใส่เยอะหน่อยแล้วก็ใส่สไปซ์ไปถ้าใส่สไปซ์มากมันก็จะหวาน
อ๋อ แล้วใส่สไปซ์ประมาณไหนคะ
แล้วแต่ความชอบลูกค้า
อ่าอย่างนี้ได้ไหม
ถ้าชอบความหวานหน่อยก็ใช่ไหมอ่าใช่ครับ
อ่าลองดู อ๋อนี่สาหร่ายทะเล
ครับถ้าถ้าสูตรของผมคือ ทำน้ำพริกกะปิใส่ มะพร้าวคั่ว
อ่าเดี๋ยวเราเอาด้วย
เราเรียกว่าซีเอืมนี่เหรอทีนี้อร่อย
นี่ไงหอชักตีน อืม
มัน
มันต้องมีไอ้ไอ้นี่จิ้มเนาะไอ้ไอ้ไม้อ่ะ
ซีฟู้ด
อ๋อเรามีวิธีการทำ
อะไร
อ๋อ
เราทำแบบหาเออมีเท้าเขาล่อมาเลย
อ๋อโอ้โหอาหารมาแล้วนะทุกคนนี่กุ้งผัดสตอนะใส่กะปิเขาบอกว่าเป็นกะปิที่นี่เลยนะคะคือชาวบ้านเขาทำกันเอง อ่าเดี๋ยวเรามาชิมกันแล้วก็อันนี้เป็นปลากระพงค่ะทอดน้ำปลาแล้วก็ผัดไข่ใบเหลียงนะ อืม ว้าว มาเลย อืม อืม นี่ขนาดเผ็ดน้อยนะ อร่อย อร่อยมาก
ของเขานะครับ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นสูตรเฉพาะเลยใช่ไหมคะ ของกุ้งมังกร
เราขาย เป็นเราขายแบบไทยๆบ้านเราอาหารพื้นบ้านไทยๆใต้
นี่ค่ะทุกคน โอ้โห แบบซาซิมินะ
ๆสวัสดีครับ
นี่ กุ้งมังกรนะคะ
เดี๋ยวเราโทรมา
เรือส่วนตัวครับ
อ่า
ถ้าจะต้องการเรือส่วนตัวแวะเกาะไผ่เที่ยวสักพักอะไรเนี่ยไปได้
อ่า เดี๋ยวครั้งหน้ามาอีก ชอบมาก นี่ค่ะทุกคนมากินกัน อืม อืม อืมหนุบเลยอ่ะ
กุ้งมังกรที่เราซื้อมาจากกระชังนะคะก็เอามาทำเป็นชาชิมิแล้วก็ส่วนหัวมันเนี่ยเอามาทำเป็นน้ำซุปต้มยำนะอร่อยมาก
อืม เดี๋ยวเราลองจิ้มแบบไอ้วาซาบิบ้างนะ อืม อืม อร่อย อืม อืม หัวกุ้งเราเอามาทำต้มยำเนาะ แต่มันก็ไม่ค่อยมีเนื้อหรอก ได้ซดน้ำ แล้วก็แบบความหวานของ พวกไอ้เนี่ยมันอะหัวมันอะ อืม โอ้โห signature ของที่นี่นะทุกคน กล้วยบวชชีในลูกมะพร้าว แล้วก็ผสมมะพร้าวอ่อนเข้าไปด้วย นี่ไง เนาะ นี่หลับอย่างเดียวเลย พี่ <laughs> เดี๋ยวเรา
หมดแล้วเขาหมดแล้ว
อุ้ยทำไมขายดีจังเลย ขายดีอุ้ยนี่ตั้งหลายหลายกิโลนะเนี่ย
ถ้าว่าเป็นอันนั้นน่าน่าจะได้
อันนี้ปลาอะไรคะพี่
นี่ปลาเป็นปลาลูกปลาลังเล็กๆอ่ะ
ลูกปลาลังเล็กๆเหรอคะ
เออเอาไว้กินนานเก็บไว้นานๆได้เหมือนกัน
เหรออ่ะอ่ะอันนี้ไปทอดกินเหรอพี่
อ่าเนี่ยทอดกรอบยำอะไรก็ได้
อันอันอันนั้นคือว่ากินกับขนมจีนได้นมมันถ้าว่าเป็นมันมันเป็นมันนี่มันมันมันกินกับด้วยขนมจีนเลย
อ่ะหนูเอาโลนึง
ไปเลย
จ้ะ เอ๊ะขายดีจังเลยอ่ะ เมื่อกี้แวะอีกบ้านหนึ่งก็หมด ช่วงนี้ขายดีจัง ร้านนี้ปลาอะไรคะพี่
อันนี้คือปลาแป้น
ว้าปลาแป้นเนาะ
มันมันเหมือนว่าไปทำไอ้อาหารไก่แล้วเนาะใช่ไหมวันว่า
อ๋อเหรอ นี่ไปทำอาหารไก่ อันนี้เราเอาไปเอาไปทอดกินได้ปะ
อันนี้ทอดได้เหรอวะอันนี้กินได้เลยก็ได้
ส่วนใหญ่เขาทำอะไรกินคะนี่
กินกับขนมจีนเหรอวะ
กินขนมจีน ว้าว
หลังเขียวแต่ว่าไม่ได้ตอนนี้ของเจ๊เกียห้าโลแล้วก็ของบางนั้นอีกสิบโลแต่ว่าแต่ว่าหมดแล้ว
โอ้ อันนี้ไปเก็บมาเองป่ะคะพี่ไปไปไปทำประมง
เหมือนเหมือนเหมือนพี่
นี่รับเขามาที่ที่ว่าไม่เหลือเอง รับเขามาที่ว่าไม่เหลือเอง น้อยเอง
อ๋อได้ได้ได้ออกอวนเองนะบางเนาะประมาณนี้
โอ้โห
พี่เคยคนออกอวนแล้วก็พวกเราก็ทำที่นี่แล้วว่า
โอ้โหอันนี้อันนี้เราต้องไปต้มก่อนใช่ไหมคะแล้วก็มาตากแห้ง
ไม่ต้องแล้วกินได้เลย
อันนี้คือว่า
นี่ก็ต้มมาแล้วก็ต้มมา
อันนี้คือว่าเราไปทำกินได้เลยทอดกินได้เลยทอดแบบไฟอ่อนๆแล้วใส่น้ำตาลมานี่
ค่ะ อืม
อ่านี่ก็ต้มมาเรียบร้อยแล้ว
เขามาต้มแล้ว
อันนี้เขาต้มเรียบร้อย
ครับต้มมาแล้ว
ก็มาอบ
อ๋ออบ
ต้มอบ
เขาต้มตั้งแต่อยู่ในเรือใช่ไหม
ตาก
ค่ะ
ต้มแล้วก็พามานี่แล้วก็มาอบอบแล้วก็เรามาทำที่นี่
อ๋อ
ขึ้นจากทะเลแล้วก็ต้มเลย
อ๋อ
ไม่เขาเขาต้มตั้งแต่อยู่ในเรือ
ต้มบนเรือเลยอ๋อ
ครับในเรือเลยอะ
ต้มต้มในเรือเลยแล้วก็มาอบที่นี่แต่ว่า
ผมไปมาที่ที่แล้วไปพีพีบางแขกไปเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ค้างกันไปไปเช้า
อ๋อเหรอพี่พี่ก็เปิดไหมบาง
เปิดแล้ว
จริงเหรอ
อ่าเพื่อแขกแขกคนไทยของวันนามันหรือ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแหล่งขนมบ้าบิ่นแล้วของเกาะยาว ที่ว่ามาที่นี่เราไม่ได้มาจารีเนี่ยคือมาไม่ถึง นี่ค่ะของฝากจากเกาะยาวนะเธอจะเก็บแล้วเหรอคะนี่
เสร็จแล้วคราวนี้
อ๋อทำแต่เช้าเหรอคะ
ค่ะ
เปิดกี่โมงคะพี่
ทำตั้งแต่ตีสาม
ตีสาม
เสร็จแล้ววันนี้
ส่งไปไหนบ้างไหมคะนี่ หรือขายอะไรที่ตรงนี้
ตามออเดอร์ ส่วนมากนักท่องเที่ยวเขามาก็สั่งกลับ
มะพร้าวอ่อน
เขามาซื้อถึงที่ใช่ไหมคะเราไม่ต้องส่งไปที่ตามร้านของฝากอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะอ๋อ
ไม่ไม่
นี่ค่ะทุกคน อืม นี่นะคะเรามาตามหากะปิ กะปิเคยแท้
กะปิเคยแท้ ครับ
<laughs> อันไหนเคยแท้อร่อยอร่อย
ของฝากจากเกาะยาว
ขายดี
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่ง แต่มันคนละยี่ห้อเนาะ
ค่ะคนละเจ้ากันหมดเลย
คนละเจ้า เอาไปสามเจ้าเลยอะ
โอเคค่ะ
คนละยี่ห้อคนละยี่ห้อ
คนละยี่ห้อ เดี๋ยวจะดูว่าเจ้าไหนตำน้ำพริกกะปิอร่อย
ลองลองดูได้
โอ้โห ทุกคน น้ำตรงน้ำตาลมาตรงนี้มีหมดนะคะ นี่ทุกคน ไส้กรอกอะไรพวกนี้มีหมดเลยที่เกาะยาวเป็นร้าน ร้านขาย Everything Jingle Bell
ก็คือจริงจังกันเลยเราก็เอาแบบนี้ไปลองไปลองดูแล้วทำอย่างนี้ได้
อ่ามีทุกอย่างนะคะ นี่พวกขนมปงขนมปัง น้ำอัดลมมีหมด เท่าไหร่เอ่ย
ขอบคุณที่รับชมนะคะ
จ้า